นาฬิกา หมุนตามเวลาที่ผ่าน ชั่วโมงนี้ของเมื่อวาน
มหามงคลฟิล์มรับสมัครนักแสดงหน้าใหม่ 0830055484 0961532887
ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าสวรรค์จะเข้าข้างเราขนาดนี้
รวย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 เนี่ยพี่มังกรป่วยกักก็ไปซื้อมือถือใหม่แล้วก็ ป่วยกักก็ยังไปซื้อกระเป๋าหนังแท้ไอริสมอนชิวนี่หนังดีมากๆเลยนะพี่มังกรนี่ยังไม่หมดยังไม่หมดก็ว่าจะไปซื้อทริปทัวร์จะไปเที่ยวปารี
หยุดฟุ้งซ่านเลยนางโป๊ยกั๊ก
ส
ของเก่าที่รับมาแล้วอ่ะเคลียร์บัญชีเรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไหนแกเคลียร์บัญชียังไงนางโป๊ยกั๊ก
ก็แค่ลงบัญชีว่าพี่มังกรเอาเงินไปเข้าบัญชีแล้วพี่มังกรก็ไปเบิกบัญชี แล้วพี่มังกรก็ไปซื้อของแล้วก็ไปสั่งของใช่ไหมแล้วนอกจากนั้นยังไม่พอให้พี่มังกรเซ็นรับรองด้วยแล้วก็ไปเบิกใหม่แค่นี้ ใครๆก็ตามไม่ทันแล้วเพราะว่าเอ๊ะโอนไปเนินอุ้ยเดี๋ยวเบิกมานี่ หมื่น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  <laughs> ฉลาดปะ
เฮ้ย เวรแล้วไหมล่ะนางโป๊ยกั๊ก ใครใช้แกทำบ้าอะไรแบบนี้วะ
ทำแก้มฉลาดมากเลย
อ้าวคุยอะไรกันอยู่อะครับท่าทางสนุกเชียว ผมขอคุยด้วยคนได้ไหมครับ
ซวยจริงๆเลยเว้ยไม่น่าไว้ใจนางโป๊ยกั๊ก
ทำอะไรอยู่เหรอครับ
กำลังจะหนีอะสิ เอ้ยไม่ใช่ กำลังจะเก็บเอกสารที่เก็บ
จะทันเหรอครับ
น่าจะทันนะ
ผมว่าไม่น่าจะทันครับ
เอาคุณตำรวจ
คุณคือคุณมังกรใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมมังกรครับ
ดีเลยครับ ผมจะได้เชิญตัวคุณไปโรงพักตามหมายจับนี่ครับ
หมายจับอะไรครับ
ก็หมายจับนี่ไงครับทางเรามีหลักฐานว่าคุณมังกรได้ยักยอกเงินทางบัญชีของศาลเจ้าครับ
ยักยอกเงินทางบัญชี ผมว่าคุณตำรวจเข้าใจผิดแล้วครับไม่ใช่ผมแน่นอนครับ
เดี๋ยวคุณมังกร ผมว่าคุณให้ความร่วมมือจะดีกว่าไหมครับ
ปล่อยผมคุณตำรวจ ไอ้เม่ แกใช่ไหมที่ใส่ร้ายฉัน ใจฉันล้อไม่ได้เหรอ ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่
เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ
นี่แก
ผมขอเชิญตัวผู้ต้องหาไปโรงพักก่อนครับ
ครับ
เห็นครับพี่ปล่อยผมไอ้เม่แกไอ้เม่
คุณตำรวจลืมอะไรเหรอครับ
ครับในส่วนของเจ้าหน้าที่กลับมาเก็บรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมครับ
คุณตำรวจคะ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นคะ ตกใจกลัวมากๆเลยค่ะ
หายห่วงได้เลยครับ ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย ตอนนี้คดีอยู่ในชั้นศาล แต่ผมเชื่อ ว่ายังมีคนที่ทำความผิดอีกหลายคน ที่ยังไม่ได้ถูกจับ
สรุปว่ามีคนทำความผิดอีกเหรอครับ คุณตำรวจต้องจับทุกคนเลยนะครับ
แน่นอนครับสำหรับคนที่ทำความผิด ต้องถูกจับและดำเนินคดีตามกฎหมายทุกคน ไม่เว้นแต่ละคนครับ
นาฬิกา หมุนตามเวลาที่ผ่าน ชั่วโมงนี้คงเมื่อวาน เหตุการณ์ยังเป็นเหมือนเก่า มองไปรอบตัว ผู้คนมากมายยิ่งเหงา ข้างกายฉันยังว่างเปล่า ปวดร้าวหัวใจ ทุกที อยู่คนเดียว สงสารตัวเองเหลือเกิน เหมือนไม่มีแรงก้าวเดิน ดำเนินชีวิตต่อไป จมกับความช้ำที่ตอกย้ำซ้ำเติมจน